คืนวันอาทิตย์ใช่ไหมคะก่อนที่หนูจะตื่นมาไปโรงเรียนเบธเอลคือตอนนั้นหนูก็นอนหลับอยู่แล้วหนูก็หลับตาไปแล้วหนูก็ฝันว่าก็เป็น rapture แล้วจากนั้นนะคะก็มีประตูหนึ่งอะค่ะมันเป็นประตูไม้เปิดออกมาแล้วจากนั้นนะคะมันก็มีแสงสว่างจ้าออกมาค่ะแล้วก็คือทุกคนในโบสถ์นิวายอะค่ะเขาก็ถูก rapture ไปหมดเลยแล้วจากนั้นพวกเราอะก็เข้าไปในประตูนั้นกันพอเราเข้าไปในประตูนั้นนะคะมันก็เป็นแบบสวนใหญ่มากเลยค่ะแล้วคือแบบก็มีแม่น้ำกั้นอยู่ก็มีสะพานให้เดินเราเดินไปอะค่ะคือสวนแบบมันสวยมากเลยค่ะแล้วมันก็จะมีทิวทัศน์ของภูเขาอยู่ข้างหลังด้วยค่ะ ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้า
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องมิพอดีหนูได้ถ่ายรูปไปให้แม่เป็นที่ท้องฟ้าสวยและมีที่ของงามๆอยู่ด้วยค่ะแล้วหนูก็ฝันถึงแม่ แล้วก็รับเจอ พระเจ้ามาเตือนมาบอกตอนนี้ ที่หนูถ่ายรูปให้แม่หนูดูค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อน้องแอนนี่หนูก็อยากจะมาขอบคุณพระเจ้าที่ ตอนที่หนูนอนอยู่ใช่ไหมแล้วก็หนูคิดว่า ตอนนั้นน่ะฝัน แค่หลับตานะมันก็พาไปแล้วแล้วก็คือตอนมันเป็นตอนที่หนูนอนแบบเปิดตาอยู่เล่นๆแล้วก็ ท้องฟ้าก็มืดแล้วก็ มันจะมีแค่ตรง หนึ่งตรง ใดที่มันจะเป็นสีขาวแล้วก็ พระเจ้าก็จะรับ คนขึ้นไปหนูเห็นพี่ทิโบดีขึ้นแล้วฟิลิปก็ขึ้นแล้วทุกคนก็ขึ้นแล้วก็หนูก็ขึ้นไป ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ามาเตือนค่ะขอบคุณค่ะ